รถบังคับที่รวมอยู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ อ่ะ
อันนี้รวมทั้งหมดแล้วที่คิดไปคร่าวๆประมาณสองหมื่นครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มีแขกมานะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับชื่อเกมครับ
ครับ
จะเอารถกระป๋องมาให้ดูให้ชมนะครับ
คือพี่คนนี้ก็คือแบบแกสะสมรถกระป๋องนะฮะ แล้วก็แบบโหแต่ละคันของแกนี่คือสุดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน คืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนหน้าก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นรถกระบะซิ่งนะครับ นี่กี่คันครับเนี่ยวันนี้ อ่า ประมาณหกคันนะ เอามีคันไหนที่แบบแจ่มๆแรงๆเลยพี่ นี่อ่ะเอาคันนี้
ต้องสองคันนี้เลยครับสองคันนี้
อืม
มอเตอร์โมครับ
ครับ
อันนี้มอเตอร์ลุงแว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารีวิวไปทีละคันแล้วกันนะฮะ อ่ะ เอาเดี๋ยวคันนี้ก่อน นี่คันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
คันนี้ติดดีเลย์เดินหน้าอย่างเดียวครับแล้วก็มอเตอร์โมน่าจะแรงอยู่เดี๋ยวรอชม
อันนี้ อันนี้คือพันเองเลยไหมครับ พันคุณ
ใช่อันนี้ซื้อซื้อทุ่นมาครับ
อ๋อ
ซื้อทุ่นมาซื้อมอเตอร์เขามาแล้วก็มาเราก็มาต่อเอง
ล้อ ล้ออะไรครับ
ล้อนันยางครับผม
ประมาณนี้นะครับ คันแรก โอ้ คันต่อมาครับ นี่ คันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้สเต็ปเดียวกันครับ
อ่า สเต็ปเดียวกัน
ส สเต็ปเดียวกันแต่ body จะแรงหน่อย
หนึ่ง body แพงนะครับ คันนี้หายากนะครับ สีเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับผม
ประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค คันต่อมาครับ นี่ คันนี้ก็แรงเหมือนกัน
คันนี้ก็แรงเหมือนกันแต่คันนี้จะจะเป็นแบบดุกดิกครับผมแต่ว่ามอเตอร์แค่มอเตอร์แค่ตลาดไม่ใช่มอเตอร์โม
ครับ
มอเตอร์ลุงแว่น
นี่เลย ฝั่งนี้ทำอะไรบ้างครับนี่ นี่คันนี้คันแรกเลยนี่
คันนี้จะเป็นสเต็ป จี ที ครับไว้เล่นแบบหลังถนนเล่นพื้นที่กว้างๆวนทุ่นอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้แบบคลีนๆนะครับ ใส่สปอยเลอร์ด้วย อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งด้วยทุกคน คันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
โอ้โห
<laughs>
<laughs> บอกไปก็อันนี้เฉพาะ body น่าจะประมาณพันหนึ่งได้แล้วมั้งครับพันหนึ่งติดกระจกอีกประมาณสองร้อยล้ออีกประมาณสี่ร้อยทำสีเพิ่มอีกหนึ่งร้อยติดคาร์บอนอีกสองร้อยครับสองร้อยห้าสิบ
อันหนึ่ง ครับ นี่อ่ะคือรวมๆแล้วประมาณ
น่าจะสองพันกว่าบาทได้ครับคันนี้
โอ้โห โอ้โห คันนี้จบไปสองพันนะฮะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ คันนี้เอาไว้ก่อน <laughs> นะ เดี๋ยวคันต่อมาครับนี่ อ่า ใส่ปีกเหมือนกันนะครับ นี่คันนี้แต่งอะไรบ้างครับเนี่ย
คันนี้ จี ที เหมือนกันครับเหมือนกับคันเขียวเลยครับ
อืม
สเต็ปเดียวกันแต่จะมีห้องเครื่องงาน custom ล้อนันยาง
อ๋อ
จี ที เหมือนกันครับแต่จะ body จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่สองสามร้อยคันนี้ก็หมดแค่พันกว่าบาท
ครับ
ห้องเครื่องเขาจะดุกดิกได้แบบนี้มันจะให้ตัวได้
อ๋อ ห้องเครื่องหลังคือเป็นแบบซับด้วยสปริงใช่ไหมพี่
ใช่ครับตรงชักเลี้ยวก็จะมีตรงนี้งาน สาม ดี ตรงนี้แต่เห็นสีขาวๆไม่ใช่ของเดิมนะครับมันจะทำให้ล้อวิ่งตรง
อ๋อ นี่คือแบบ งานแต่ง
โทอินโทเอาใช่ครับงานแต่งจะติดดีเลย์เดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังมันก็จะเป็นเบรกเขาเรียกสเต็ปสเต็ป จี ที นะครับ
อ๋อครับ
แต่สะพานไฟยังเป็นสะพานไฟเดิมอยู่คันนี้ แต่วิ่งจวดแน่นอนครับ รอชมคันนี้
อุ้ย
คันนี้ จี ที วิ่งยาว
คันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
ๆ พันกว่าบาทครับ
อ่าพันกว่าบาทนะฮะคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูบิ๊กฟุตคันนี้กันบ้างครับนี่คันนี้คืออะไรครับนี่คันนี้
คันนี้เป็นกระป๋องแปลงเป็นบิ๊กฟุตครับ รถกระป๋องจะเป็นโครงรถกระป๋องแต่ว่าเราจะมาทำเป็นบิ๊กฟุต แต่ยังอยู่ใน step รถกระป๋องอยู่
อืม อ๋ออันนี้คือโครงโครงกระป๋องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โครงกระป๋องกระป๋องแดงเนาะ
ใช่ครับ
นี่
แล้วก็มาทำแต่คันนี้จะทำเป็นไฟฟ้า แล้วงาน body เราก็ติด modify เอง แล้วก็ติด เดี๋ยวให้ช่างเดฟทำต่อครับ
อ๋อ นี่คันนี้ก็ติดนี่มาด้วยนะครับนี่เขาเรียกว่าอะไรนะคอกซิ่งครับคอกซิ่งอ่าอืมคือหน้าต่างน่ะจะสังเกตได้ว่าอาจจะมีหน้าต่างเดิมแค่นิดหน่อยนะครับอ่าส่วนมากก็จะนี่เลยทำเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
กระจกซิ่งครับกระจกซิ่ง
อ่ากระจกซิ่ง ใช่โหคือแบบถ้าเทียบกันแล้วกระจกเดิมกับกระจกซิ่งผมว่ากระจกซิ่งน่ะดูดีกว่านะนี่แต่ว่าเวลาเวลาเราเล่นนะเวลาเราเล่นเราจะใช้ body ธรรมดามากกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เพราะ <laughs> งานมันสวยเราบางทีเราจะทำสวยไว้ตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
งานเล่นแล้วก็เอาใส่ body body เล่นเอา แต่ถ้าเต้นไม่แรงก็ใส่
เพราะว่า
body นี้เล่นก็ได้ครับ
เพราะเวลาบางทีเรากิ่งมาเนาะ
ใช่ครับ มันกิ้งปุ๊บ
มันมันไม่คุ้มอะนะ <laughs> เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแถบหลังกันบ้างครับผมนี่ <laughs> อันนี้จะเป็นโซนซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็จะมีบิ๊กฟุตด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะฮะนี่คันนี้จะเป็นอะไรครับ
บิ๊กฟุตตาเพชรครับ เป็นบิ๊กฟุตของตาเพชรนี่แหละครับ แต่เราเอามาแปลงเป็นไฟฟ้าครับ คันนี้ คันนี้จะแปลงเป็นไฟฟ้า
นี่นะฮะโอ้ใช้กับนี่นะครับตัวรีโมทเรดิโอลิงนะครับผมของผมนี่โดนรถชนนะครับ
<laughs>
เสากระจายครับตอนนี้ก็ห้อยอยู่
คันนี้จะแปลงเป็น servo speed สามสิบ เอ จะเลี้ยวแบบนี้ เลี้ยว เลี้ยวเร่งตามมือครับ ไฟฟ้า เลี้ยว เลี้ยวตามมือ แล้วก็เรา เราจะเร่งเดินหน้าก็เร่งตามมือตามไกลมือเรา ครับ ทำไฟฟ้าคันนี้ เดี๋ยวรอดูในคลิปนะครับ
อ่า servo เนาะมันมันจะนิ่งกว่านะครับใช่
ใช่ครับ มันจะ มันจะดีกว่ามอเตอร์เลี้ยว
อ่าคือคันนี้บอกเลยว่าสุดนะฮะคันนี้ติดตามไว้นะฮะ <laughs> คันนี้บอกเลยว่าสับยกแน่นอนนะฮะโอเคมาครับต่อไปครับผมนี่คันนี้
อันนี้เป็น จี ที เหมือนกันครับ แต่ว่าใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด ครับ คันนี้จะเป็นคันเดียวที่ทำใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด มันจะแรง แรงมากเลยใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด สะพานไฟทองแดง มอเตอร์ หนึ่ง หนึ่งสามสอง ครับ คันนี้
อ่าหนึ่งสามสองครับ
ครับ เราจะเป็นห้องเครื่อง ตรงนี้จะเป็นดุกดิก แต่ว่าอันนี้ห้องเครื่องธรรมดา จะให้ มันจะให้ตัวได้นิดนึง ตรงนี้มันหน้ามันจะเบาเราเลยต้องถ่วงหน่อย
อ๋อเพื่อเพื่อไม่ไม่ให้มันแบบบัดสะบัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ต้องถ่วง
อ๋อถ้ามันเบาเกินอย่างนี้มันจะหมุนเลย
ใช่ครับ มันจะแรงเกิน อันนี้ใช้ใช้มอเตอร์ตัวนี้
ครับคันนี้ก็จวดแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าก็คันคันนี้ body body อะไรครับเนี่ย
เออ เอช เอส วี ครับ ตอนนี้ เป็น body ซื้อร้อยกว่าบาทครับ body ตัวนี้ body ธรรมดาทั่วไป
คือเป็น body ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมันสวยดีนะฮะอืม
สวย เหมือนทรงสปอร์ตเลยครับคันนี้
อ่าครับชอบครับ
ถ้าเด็กๆเล่นก็ได้อยู่
ใช่ใช่แต่ว่าบางบางคันอย่างเช่นคันนี้หรือว่ากระบะอะไรแบบนี้แพงกว่าก็มีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าคันต่อไปเลยพี่
คันนี้จะเป็น เอ็น เอ ครับ คันนี้จะเป็น เอ็น เอ ก็คือเราจะไม่ใส่รีเลย์ไม่ใส่ตัวแปลงตัวแปลงไฟ เราจะใช้แค่มอเตอร์ทุ่นเดิม มอเตอร์ มอเตอร์เดิม แล้วก็ทำให้มันเบาขึ้น เราจะเจาะโครง แล้วก็ทำให้มันเครื่องมันดุกดิกได้ เราจะไม่ใส่รีเลย์เลย
อืม
ใช้มอเตอร์เลี้ยวเล็กอะไรเงี้ย เรา เราจะไล่เบา คันนี้จะเป็น เอ็น เอ
เสาแต่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นแบบจะมีดุกดิกเหมือนกัน ดุกดิกตรงกลาง
เฮ้ยนั่นมันมอเตอร์ปีศาจนี่
ใช่ครับ ใช้ ใช้มอเตอร์ ใช้ ใช้ปลอก ใช้ปลอกปีศาจครับ แต่ว่าทุ่น
ใช้ปอกปีศาจ
ทุ่นยังเป็นทุ่นเดิม ทุ่น ทุ่น ทุ่นของทุ่นมอเตอร์เดิม แต่งเพื่อความสวยงามไม่ใช่
อ่าส่วนมากซุปเปอร์คาร์ของพี่แกก็จะเก็บนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละคันนี่ก็เอาเรื่องเอ้ยผมลืมถามราคาเลย เอานี่เดี๋ยวกลับมาถามราคาก่อนคันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยหมดไป
คันนี้น่าจะ อืม เฉพาะโครงประมาณห้าร้อย ทำ ทำไฟฟ้าก็ประมาณอีกห้าร้อยก็ประมาณพัน พันหนึ่งเนี่ยครับ
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าทำไว้นาน
อืมก็หมดไปพันพันห้า
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้อันนี้รวมรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับรวมทั้งหมด
รวมรวมตัวรถด้วย
ใช่
ประมาณนี้นะครับอืมแต่แต่แรงจริงนะคันนี้โอเคอ่ะอ่ะคันนี้ครับคันนี้คันดำคันดำ
คันดำนี่ประมาณทำสามจุดเจ็ดก็ประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยได้ครับ
คันนี้ครับคันนี้คันนี้
โอ้ คันนี้สั่งทำ สั่งทำหมดไปพันกว่าบาทเลยครับคันนี้
อ๋อหมด
ทำก็คือสั่งทำ สั่งเขาเจาะ สั่งติดสะพานไฟทองแดง แล้วก็มีชักเลี้ยวตรงนี้นะครับ ชักเลี้ยวทำให้ ทำให้ล้อมันวิ่งตรง แล้วก็ใช้มอเตอร์ใช้ทุ่นที่สั่งทำ มอเตอร์ปีศาจเงี้ย ไล่เบาก็คือเจาะโครง เจาะโครงอย่างเดียวครับ เจาะโครง เจาะโครงไล่เบา แล้วก็ใช้มอเตอร์เลี้ยวเล็กตรงนี้ มันจะทำให้รถเราเบาขึ้น จะไม่หนัก ปกติมอเตอร์เลี้ยวมันจะเป็นมอเตอร์ใหญ่ เอ็น เอ เราจะไม่ เดี๋ยวรอชมนะครับ เอ็น เอ คันนี้สเต็ป ถ้าคนเล่นเรือกระป๋องก็จะรู้กัน
โอเคมาคันต่อไปครับผมนี่
คันนี้ เอ็น เอ เหมือนกันครับ ไล่เบา แต่มอเตอร์ตรงนี้ มอเตอร์เดิมมันยังเป็นมอเตอร์ธรรมดา มอเตอร์เดิมมันจะเป็นมอเตอร์ใหญ่ แต่เราแปลงใส่อันเล็กได้ครับ มันจะทำให้รถเราเบาขึ้น สะพานไฟยังเป็นสะพานไฟเดิม ใช้ทุ่นเดิม
อันนี้มอเตอร์อะไรครับปีศาจเอ
มอเตอร์ธรรมดาครับ
อ่า
ปลอกธรรมดา
มาพร้อมกับ body ของ
ไอ เซเว่น
อ่า อาร์ เอ็กซ์เซเว่น
งานเก่า ตอนนี้สีหายากอยู่เหมือนกันครับสีแพงอยู่
ครับ ก็คือ body ตัวนี้ rare ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่าได้มือสองมา ได้งาน ได้งานมือสองมา
body ได้มาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับ
โอ้ห้าร้อยนะฮะแล้วก็รวมรวมแต่งไปเท่าไหร่ครับนี่คันนี้
คันนี้หมดประมาณพันกว่าพัน พันหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่า
แต่แพง body หน่อยคือ ถึงมันเป็นมือสอง แต่ว่าสีมันยังหายากอยู่ครับ คันนี้ เอ็น เอ ก็สั่งทำเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ใส่มอเตอร์เลี้ยวเล็ก
อืม ครับอ่ะอันนี้ก็คือมันจะเป็น body ของกระป๋องแดงเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันเป็นบอสกระป๋องแดงงานเก่า
อื
ตัวเก่า
มมันมันจะหายากตรงตรงนี้แหละเพราะว่ามันเป็นของของมันเลย
และล้อตรงนี้ก็ล้อห้าก้านสีขาวตรงนี้จะแพงหน่อย
ครับ
สีขาวห้าก้านตรงนี้
มันมันแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เท่าเท่าไหร่ครับ
เฉพาะอันนี้สีขาวชุดหนึ่งก็ประมาณอยู่ห้าร้อยถึงแปดร้อยครับ
อู้
สวยๆก็แปดร้อยมือสองก็ห้าร้อยแต่มือหนึ่งน่าจะไม่มีครับ จะหายากครับ
มาครับนิสสันครับผมอันนี้สกายไลน์
คันนี้ เอ็น เอ แต่ว่าใช้โครงดำครับ เอ็น เอ เหมือนกันใช้แผงเบา คันนี้เดินหน้าถอยหลังจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ จะเป็นปลอกลูกปืนลงแว่นครับ จะเป็นปลอกลงแว่นแต่ว่าใช้ทุ่นเดิม เอ็น เอ คันนี้ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ดีเลย์ สะพานไฟทองแดงไม่ได้ไล่เบาอะไร
เฮ้ยแต่คันนี้คือทำไมมันแปลกๆตาครับเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้มันเป็นของ body มันครับ ตัวซุปเปอร์คาร์ครับ ตัวที่ล็อกมันจะเป็นแบบนี้ของ
อ๋อ ก็คือว่ามันมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่กระป๋องแดงแต่แต่ว่า
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นงานกล่อง
อ๋อแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตาดาวเหมือนกัน
ใช่ครับ ตาเพชร
อ๋อครับตาพิษเลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็สวยเหมือนกัน
คันนี้
ตอนนี้จะเป็นงานกล่อง กล่องจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นพวกซูเปอร์คาร์สี่คันนี้
ครับ
เขาจะเรียกซูเปอร์คาร์
ยังก่อนคันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
คันนี้ประมาณ ถ้าถ้าเฉพาะตัวรถอะประมาณ สองพัน ครับ เฉพาะตัวรถ
โอ้
สองพัน
สองพัน
และอันนี้เราไป เราไปใส่ของแต่งเพิ่ม ใส่ของแต่งเพิ่ม หมายถึงว่าใส่สะพานไฟ ใส่มอเตอร์ ลงแว่น ทำล้อนันยาง ใส่ชักเลี้ยวอะไรเงี้ยครับ ก็จะหมดประมาณพันหนึ่ง พันหนึ่งเฉพาะไอตัว
อืม
body นี้ก็ประมาณ สองพัน แต่ตัวรถเดิมมันยังมีอยู่นะ ตัวรถเดิมอันเนี้ยยังมีอยู่ครับ
อ๋อครับแล้วก็
ผมก็จะเก็บเข้ากล่อง อันเนี้ย
รวมรวมรวมๆก็
ประมาณ สามพัน
สามพันนะฮะคันนี้หมดไปแต่ผมสังเกตว่าอ่าแผงมันก็จะแตกต่างกันออกไปอีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มันจะมีแผงเบากับแผงธรรมดาที่มันเป็นแบบ
อ่ามัน
อันนี้คือแผงธรรมดา แผงมันตัวอันนี้มันจะเยอะ ในสีมันจะเยอะ
อ๋อนี่คือแบบมันเรียบไปเลยเนาะพี่
ใช่ครับ
มันมันจะเบากว่าใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเบาวิ่งได้วิ่งดีเหมือนกัน
อืม แล้วแผงแบบนี้เราสามารถสั่งได้ไหมพี่
ได้ครับ มันจะมีอีกรถ มันจะเป็นรถอีกคันหนึ่งจะเป็นตัวการ์ตูน รถแผงการ์ตูน จะเป็นรถตัวการ์ตูนที่มันจะเป็น เขาเรียกรถการ์ตูนนะครับ ก็จะเป็นแผง แผงมันจะเบา เป็นรีโมทจอยสีขาวๆ โครง โครงสีดำ
สวยๆครับนี่สกายไลน์ครับเท่เกินมาครับคันต่อไปครับผม
คันนี้ภูมิใจมาก ซุปเปอร์คาร์ ซูเปอร์ สีดำแดงครับ คันนี้
ซูปราสีดำแดงนะครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคันคันนี้คือเดิมๆเท่าไหร่ครับนี่ได้มาพี่ได้มา
คันนี้ สองพันครับเดิมๆสองพัน
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
อันนี้สวยมาก
ครับ นี่ดำตัดแดงนะครับ คือแบบ body นี่เป็นแบบทรงทรงแข่งเลยนะครับ ก็คือสติกเกอร์อะไรก็คือเดิมๆหมดใช่ไหมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เดิมๆหมดเลย
อ่าอ๋อก็คือสปอยเลอร์ก็คือมามากับรถเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วแล้วไฟด้านหน้านี้มีไฟไหมครับ
เดิมๆมีครับ แต่ว่าผมเอาออก
อ๋อ
ไล่เบา เดิมๆมันจะมีอยู่ แต่ว่าผมเอาสายไฟออกแล้ว เดิมๆจะมีไฟอยู่
นี่ฮะ คันนี้แต่งสเต็ปอะไรครับเนี่ย
เอ็น เอ เหมือนกันครับ
นี่
หมดประมาณ สามพัน กว่าบาท เหมือนกัน
สามพัน เหมือนกับนิสสันเลย
ใช่ครับ
คันต่อไปครับผม
คันนี้จะเป็น จี ที ครับ
โอ้โหคันนี้เหลืองๆแจ่มๆเลยนะครับเฮ้ยผมเพิ่งสังเกต โอ้แบบนี้มันจะมีไอตัวนี้ด้วย
ใช่ครับกระจก
เขาเรียกว่าอะไรกระจกกระจกแต่งใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นกระจกของเดิมเลยครับ อันนี้มันหายไปอันหนึ่ง อันนี้มี มีไว้อันหนึ่ง
โอ้
เล่น เล่นหลุดแล้วครับ เล่นแล้วมันกิ้งแล้วมันหลุดหายไป เราต้องติดกาวดีๆครับ
ครับ
ตอนนี้ติดกาวตาช้างไปแล้ว ไม่คอนแล้วครับ ติดกาวไปแล้ว ติดกาวไว้ อันนี้พอเล่นแล้วมันหลุดหายไปอันหนึ่ง อันนี้ก็ติดกาวไปแล้วครับ แข็งแล้ว
อันนี้ถ้าเราเอามาโมใส่กับพวกกระบะนะครับ มันก็จะดูแบบซิ่งใช่เท่
สวย ใช่ครับ
อีกอีกแบบนะ อันนี้ก็หมดไปสามพันเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ มาคันต่อไปครับผมซูบารุอุ้ยนี่ อันนี้ค่าตัวเดิมๆเท่าไหร่ครับ
ค่าเฉพาะ เอ่อ body เฉพาะกล่องเดิมมันประมาณ สองพัน สองพัน ครับ
อืมสองพัน
ครับ แล้วก็ตัวแต่ตัวรถเดิมๆมันผมเก็บใส่กล่องไว้อยู่ แต่ว่าอันนี้เอาเป็นรถคันที่ คันที่โมมาใส่ได้เหมือนกัน ไม่ได้เจาะ body ครับ เป็นเสาทองแดง เอาโยงออกมาข้างหลัง เสาอากาศยื่นออกมาข้างหลัง เป็นห้องเครื่องดุกดิกเหมือนกันครับ มันจะให้ตัวได้ ตัวนี้เป็นสเต็ป จี ที ครับคันนี้ พานไฟทองแดง ชักเลี้ยว แต่ง แล้วก็ติด delay เดินหน้าถอยหลัง เอ้ย เดินหน้าอย่างเดียวครับ ถอยหลังเบรก
อันนี้แต่งหมดไปเท่าไหร่ครับ
สามพันกว่าบาทเหมือนกันครับ
อ่าส่วนมากซุปเปอร์คาร์ก็สามพัน สามพันทุกคันเลยนะฮะ
จะแพง body ครับ พวกนี้ พวกนี้จะแพง
โอ
body ไงแล้วรถ
้ครับ
รถเราก็ราคา standard รถแล้วแต่ว่าเราจะใส่แบบไหน
ครับคือ body มันมันแพงมัน rare นะฮะ ก็อย่างที่ว่าครับ อันนี้มันเขาจะผลิตมาแบบไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว
เอ้ย
อืม ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว
ก็คือยิ่งยิ่ง
จะเป็นงานเก่า
ยิ่งเราเก็บนานเท่าไหร่มันยิ่งแพงใช่ไหมพี่อ่าครับ
ใช่ครับ
คันต่อไปครับ นี่ body แปลกๆตานะครับ คล้ายๆกับรถน้ำมันนะครับคันนี้ผมเห็นที่แรกแล้วแบบเอ้ยสะดุดรถน้ำมันเหรอ
<laughs>
<laughs> อ่า เดี๋ยวเอามาดูกันนะว่ามันคืออะไรพี่
คันนี้เป็นวิฟูดตาเพชรครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ทำไฟฟ้าครับ คันนี้จะเป็นติด delay เดินหน้าอย่างเดียว ใช้มอเตอร์หนึ่งสามสองครับ แต่เดินหน้าอย่างเดียวมันจะเล่น smooth เล่นเนียนครับ คันนี้เล่นเนียน
แต่ยกล้อเหมือนกันใช่ไหมพี่
ไม่ยกครับ คันนี้
อ๋อไม่ยกเนาะ
แรงแรงไม่พอ ถ้าแรง อันนี้ใช้แค่ถ่าน หนึ่งจุดสอง โวลต์ สี่ก้อนครับ ต่อแบบเดินหน้าอย่างเดียว
พี่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยเราลืมอีกคันนึงนะครับเนี่ยมาดูคันนี้กันบ้างนี่คันนี้แจ่มๆเลยเดี๋ยวคันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
คันนี้สเปคเฟรมจะสั่งทำครับ เป็นงานสร้างงานสั่งทำ
งานสั่งทำนะครับ
ครับ เป็นงานสร้างงานสั่งทำเขา
นี่ อย่างสวยหน้า all new ด้วยนะครับ นี่ข้างหน้าคือแบบเจาะด้วยนะครับครับ
อันนี้เฉพาะ body เอ่อเฉพาะ body ที่สั่งทำกับรวมโครงทั้งหมดตอนนี้ประมาณ สองพัน ครับ ที่สั่งทำไป
โอ้อันนี้เฉพาะแค่นี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ไม่รวมแผง
ไม่รวมแผง
อืม
เดี๋ยวจะไปทำแผงติด MOSFET ครับคันนี้
เฮ้ย
จะมาแข่งกับ DEFTV ครับ
เอ้ย ถามไอ้นี่พี่ก้าววิ่งหรือเปล่า
<laughs> วิ่งได้นิดนึงครับ
เอ้ยคันนี้
เดี๋ยวรอชมเลยคันนี้ติดตาม
ไฮไลท์สุดอี
ติดตาม DEFTV ไว้ครับ เดี๋ยวให้ดู
เอ้ยเสียงอะไร เสียงคนอ่ะ ชิบหายแล้ว
มันก็หาย
อ๋อเดี๋ยวมันก็หายเนาะ
แต่เราเล่นที่ศาลาหน้าเล่นที่ศาลาได้อยู่ครับ
เออ ได้ ได้ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้โห อันนี้พี่แกก็เอามาให้ดูเลยครับดูดิโคตรเยอะนะครับนี่อันนี้จริงแล้วยังไม่หมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ อันนี้เหลืออีกที่ห้องอีกเป็นครึ่งอีกครึ่งหนึ่งครับ
โอ้โหอีกครึ่งนึง โอ้อันนี้คือแบบแค่เศษเสี้ยวนิดนึงใช่ไหมพี่
<laughs>
โอ้โห สุดยอดเลยอันนี้ก็คือพวกซุปเปอร์คาร์ก็แต่งแล้วก็เก็บไว้นะฮะส่วนพวกเล่นๆกันก็นี่นะครับจะเป็นหน้า All New นะครับแล้วก็ All New วันนี้เราจะมาแข่งกันด้วยใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่าพี่ฝากติดตามอะไรไหมครับฝากวาร์ปไม่เอา
<laughs> ไม่ครับ <laughs> เอาไว้ อี พี หน้าครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ่าอีพีหน้าเนาะ
เดี๋ยวรอชมติดตาม เดี๋ยวผมจะรีวิวรถของผมเอง
อ่าได้ครับพี่มีเยอะแบบนี้เราต้องสร้าง
ครับ
TikTok อะไรแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับไป
เดี๋ยวให้พี่เดฟสอนครับ <laughs>
เอ้ย ไปครับผมเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ที่สองนะครับสำหรับการแข่งรถนะครับผมไปเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เทสให้ดูหน่อยครับ ก่อนแข่งก่อนแข่ง นี่
สาม สอง หนึ่ง
โอ้ย มาแล้ว